เมื่อไม่กี่ปีก่อน วิศวกรบางคนของ ลัมโบร์กินี่ ร่วมกับนักวิจัยของสถาบัน MIT ได้คิดค้นและออกแบบรถที่ล้ำยุค The Terzo Millennio ที่แปลว่าสหัสวรรษที่ 3 ในภาษาอิตาลี โดยมันเป็นรถที่ซ่อมตัวเองได้ แล้วเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้ในรถนี้ทำงานอย่างไร ทุกส่วนของรถมีเซ็นเซอร์ชนิดพิเศษจำนวนมากถูกติดตั้งไว้ พวกมันจะตรวจสุขภาพของรถ ตรวจหาความเสียหายหรือการเสื่อมสภาพ ถ้ามันตรวจพบรอยแตก มันจะซ่อมแซมตัวเอง โดยการเติมนาโนทิวบ์พิเศษเข้าไป ซึ่งเป็นการป้องกันการแตกร้าวเพิ่มเติม ผู้บริหารของ Lamborghini กล่าวว่า เทอร์โซ มิลเลนนิโอ นั้นจะทำให้บริษัทสามารถปฏิวัติโลกของวิศวกรรมได้ และเขาอาจพูดถูก เทคโนโลยีการซ่อมแซมตัวเอง มีการเขียนหลักเกณฑ์ขึ้นใหม่ ที่ไม่ใช่เฉพาะวงการรถสปอร์ต แต่เป็นวงการเครื่องจักรทั้งหมด ลองจินตนาการดูสิว่าจะเป็นยังไงถ้าอุปกรณ์ต่างๆ และเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านคุณทุกชิ้น สามารถซ่อมแซมตัวเองได้เหมือนกับผิวหนังของคุณ เหล่าวิศวกรยังทำให้ล้ำขึ้นไปอีกด้วยการออกแบบให้รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งหมด The Terzo Millennio ใช้ตัวเก็บประจุยิ่งยวดแทนแบตเตอรี่ เพราะมันชาร์จได้ไว และบรรจุไฟฟ้าได้มากกว่า พวกมันถูกออกแบบให้รวบรวมและปล่อยพลังงานออกมาในเวลาเดียวกัน เพื่อเพิ่มสมรรถนะของ Lamborghini และหยุดปัญหาการขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นในแบตเตอรี่ธรรมดา ตัวเก็บประจุยิ่งยวดนั้นสร้างจากคาร์บอน ซึ่งสามารถผสานเข้ากับแผงตัวรถได้ดีกว่า เนื่องจากทั้งเบาแล้วก็เล็กกว่าแบตเตอรี่ธรรมดา อีกทั้งรถคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์รูปแบบเดิม ซึ่งล้อแต่ละล้อถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้า ทำให้แรงบิดของแต่ละล้อสามารถควบคุมแยกจากกันได้ นี่ทำให้ เทอร์โซ มิลเลนนิโอ เปรียบเสมือนรถสูตรหนึ่งในยุคใหม่ และยังหมายถึงว่า เทอร์โซ นั้นมีระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มีคุณภาพด้วย ในเรื่องของตัวเลขนั้นมันไม่ได้น่าประทับใจน้อยไปกว่าความสามารถที่ทันสมัยของ Lamborghini เลย รถคันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แรกในรอบ 3 ปี มีหุ้นส่วน 120 ล้านดอลลาร์ ความเร็วสูงสุดของ เทอร์โซ มิลเลนนิโอ เกือบ 354 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วเท่ากับลูกธนูที่ถูกยิงออกมา มันมีแรงม้าถึง 838 แรงม้า เทียบเท่ากับม้าป่าหลายฝูงในทุ่งหญ้า แต่คุณจะไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์เลย แม้มันจะมีพลังมากขนาดนี้ เทอร์โซ มิลเลนนิโอ ได้ถูกจัดแสดงที่งานเทศกาลรถยนต์นานาชาติประจำปีครั้งที่ 33 ที่กรุงปารีส นี่เป็นงานที่เลือกจัดแสดงรถยนต์ที่ถูกออกแบบอย่างล้ำสมัย ซึ่ง Lamborghini ได้เสียตำแหน่งให้กับ Mazda Concept Vision Coupe ซึ่งเป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่มีการออกแบบที่น่าเหลือเชื่อ ถ้าเรามองรถคันนี้ก็จะเห็นได้ว่า Mazda กับ Lamborghini เป็นสุดยอดรถที่มีพื้นฐานแนวคิดแบบเดียวกัน Lamborghini ดูเหมือนยานอวกาศที่มีล้อสำหรับวายร้ายทั้งหลาย ในขณะที่ Mazda คือศูนย์รวมของความดีงามทั้งปวง อย่างไรก็ตาม มาสด้า คู้ป ไม่ได้ประกาศว่ามีเทคโนโลยีแบบเดียวกับ เทอร์โซ มิลเลนนิโอ อีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญของ เทอร์โซ คือฟังก์ชันขับเคลื่อนอัตโนมัติ สำหรับตอนนี้มันใช้ได้แค่ในสนามแข่งเท่านั้น ซึ่งคุณอาจคิดว่ามันไร้ประโยชน์ แต่ลองมาดูรายละเอียดกันก่อน เทอร์โซ มีระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำให้รถขับเคลื่อนไปในสนามแข่งไหนก็ได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเลย ก่อนหน้านี้ Lamborghini สามารถวิ่งครบรอบเส้นทางได้ด้วยตัวมันเอง ซึ่งมันพร้อมที่จะเป็นผู้ฝึกสอนให้กับผู้ขับรถได้ เทคโนโลยีของมันสามารถให้คำแนะนำได้ว่าจะขับรถตามเส้นทางจนครบรอบด้วยความเร็ว และสมรรถนะสูงสุดเท่าที่รถจะทำได้ได้อย่างไร แล้วมันทำงานยังไงล่ะ เอาล่ะ เราสามารถพูดได้ว่า เทอร์โซ มิลเลนนิโอ เป็นเกมคอนโซลที่มีราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณเคยเล่นเกมประเภทที่ต้องสำเร็จรอบการแข่งขันด้วยผีจากรอบแข่งขันก่อนหน้าไหมล่ะ เทอร์โซ มิลเลนนิโอ ใช้เทคโนโลยีโลกเสมือนผสานโลกความจริงเพื่อทำแบบเดียวกันกับเกม ข้ามเรื่องการแข่งรถไปก่อน ถ้าคุณอยากเห็นรถคันนี้จอดอยู่ในโรงรถหรือที่สนามหลังบ้าน และพร้อมสำหรับขับได้ตามใจล่ะ ก็นะ ราคามันก็น่าประทับใจด้วยล่ะ มีการประเมินราคาของ เทอร์โซ มิลเลนนิโอ อยู่ที่ 3 ล้านดอลลาร์ พอๆกับบ้านหรูใน Beverly Hills หรือแม้แต่ในเกาะส่วนตัวในมหาสมุทร แล้วเหตุผลที่บางคนซื้อรถคันนี้ล่ะ ก็อาจเป็นเพราะว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีระดับสูงในอนาคต ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มค่า อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่แค่ Lamborghini กับ Mazda เท่านั้นที่เป็นรถสุดล้ำในตอนนี้ The Pop-Up ที่สร้างโดย Ital Design และ Airbus ชนะรางวัลใหญ่สำหรับรถขนาดเล็กที่ล้ำสมัยในเทศกาลรถยนต์นานาชาติประจำปีครั้งที่ 33 สงสัยกันไหมว่าทำไม Airbus ถึงเข้าร่วมด้วย มันจะฟังดูมีเหตุผลทันทีถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นได้ทั้งรถและเครื่องบิน Pop-Up ประกอบด้วย 3 ส่วนจำเพาะที่ต่างกัน นั่นคือแคปซูลโดยสาร โมดูลพื้นดิน และโมดูลทางอากาศ มันถูกออกแบบสำหรับการเดินทางในเมืองที่ใหญ่มาก ในอนาคต เมื่อเมืองของเรามีขนาดใหญ่เท่าทั้งประเทศ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวรถต้องมีขนาดใหญ่เพื่อให้เหมาะกับอภิมหานคร Airbus และ Ital Design ได้สร้างมันให้มีขนาดกระทัดรัดเพื่อให้สะดวกกับทุกคน แนวความคิดนั้นเรียบง่ายแต่ว่าแยบยล คุณเดินออกมาจากบ้านแล้วเข้าไปในรถสุดเก๋ที่มาจากอนาคต หรือพูดให้ชัดก็คือเข้าไปในแคปซูลโดยสาร ซึ่งติดกับโมดูลพื้นดิน คอมพิวเตอร์จะสแกนใบหน้าและตรวจสอบข้อมูลอื่นๆ เพื่อยืนยันตัวตนของคุณ จากนั้นมันจะขับเคลื่อนอัตโนมัติพาคุณเข้าสู่สถานีเปลี่ยนผ่านที่ใกล้ที่สุด เมื่อคุณถึงสถานีโมดูลพื้นดินจะถูกเปลี่ยนเป็นโมดูลทางอากาศ แล้วคุณก็จะบินไปสู่จุดหมายของคุณในอีกฟากหนึ่งของอภิมหานครได้ โมดูลจะไปยังสถานีเติมพลังงานหลังถูกใช้ และรอจนกว่าจะมีคนอื่นต้องการใช้มัน วิธีนี้ทำให้ไม่ต้องมีใครเก็บมันไว้ที่บ้านหรือที่โรงรถ ทำให้มีการใช้โมดูลที่น้อยลง ซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งรถยนต์ต้นแบบที่สักวันเราอาจได้เห็นก็คือ เรโนลต์ ซิมเบียซ ที่มีรูปร่างเพรียวและล้ำสมัยเหมือนคันอื่นๆ แต่เป้าหมายหลักคือความสะดวกสบายในการใช้งาน อันที่จริงวิศวกรของ เรโน ได้บอกด้วยว่ารถจะเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน การตกแต่งภายในรถดูเหมือนห้องนั่งเล่นที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี วัสดุพิเศษและรูปทรงของเฟอร์นิเจอร์ภายในถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านภายในยานพาหนะ ที่นั่งหมุนได้ 180 องศาทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ในการขับขี่ คุณสมบัตินี้ทำให้สะดวกและก็ง่ายต่อการสื่อสารกับผู้โดยสารคนอื่นๆด้วย เดี๋ยวนะ การพูดคุยขณะขับรถไปด้วยดูจะไม่ปลอดภัยนะ แต่ไม่ต้องห่วง รถคันนี้มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ดังนั้นให้คุณผ่อนคลายแล้วก็เพลิดเพลินกับการเดินทางเถอะ ซิมเบียสจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงถึงกัน ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยเรโน ตัวอย่างเช่น ยานพาหนะจะชาร์จตัวเองที่บ้านโดยอัตโนมัติ คุณจึงไม่จำเป็นต้องไปชาร์จที่สถานี รถของคุณถึงขนาดสำรองพลังงานส่วนเกินจากตัวมันเองมาใช้ในบ้านเมื่อจำเป็น เหล่าวิศวกรของเรโนจินตนาการถึงระบบที่สมบูรณ์แบบของบ้านและรถ ซึ่งสนองความต้องการพลังงานของตัวเองได้ด้วยตัวเอง โอ้ แทบรอไม่ไหวแล้ว เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส